ฉลองแชมป์กร่อย เจาะ ห้า ประเด็นลิเวอร์พูล เสียทรงโดนแมนซิตี้ยำ เจาะหลังเกมหงส์พ่ายเรือใบยับ แมนเชสเตอร์ ซิตี้ทำเอางานฉลองตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษของลิเวอร์พูลงานกร่อยไปเลย เมื่อจัดการยำแบบไม่เกรงใจศักดิ์ศรีแชมป์ด้วยการไล่ต้อนหงส์แดง สี่ศูนย์ ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนที่เกมจะเปิดฉากบรรดาแข้งเรือใบสีฟ้าและเป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือ ต่างยืนเข้าแถวเกียรติยศเพื่อปรบมือต้อนรับเดอะเรดในฐานะแชมป์เก่า แม้จะมีประเด็นดราม่านิดหน่อยกรณีที่แบร์นาร์โด ซิลวา มิดฟิลด์ชาวโปรตุเกส เดินออกจากแถวทั้งๆที่แข้งลิเวอร์พูลยังเดินไม่ถึงตัวเขาด้วยซ้ำ ขณะที่เกมในช่วงแรกลิเวอร์พูลสร้างสรรค์โอกาสได้หลายครั้ง แต่น่าเสียดายที่ขาดความเฉียบคม ในขณะที่แมนซิตี้เมื่อตั้งลำได้ก็เล่นตอบโต้ได้อย่างดุเดือด ที่สำคัญแนวรุกเจ้าบ้านสุดโหดจริงๆ โดยเฉพาะสามประสาน ราฮิม สเตอร์ลิง ฟิล โฟเดน และเควิน เดอบรอยน์ จัดการเล่นงานแนวรับหงส์แดงจนป่วนไปหมด สำหรับสเตอร์ลิงเกมนี้ถือเป็นแมตช์แห่งความทรงจำ เพราะเขาซัดประตูแรกนับตั้งแต่ที่ย้ายออกมาจากแอนฟิลด์ แต่คงเป็นเกมที่โจโกเมสอยากลืม เนื่องจากเขาโดนเล่นงานจนอวบ ที่สำคัญแชมป์ลีกเกือบแพ้ยับถึง ห้าศูนย์ ถ้าหากประตูสุดท้ายไม่โดน วี เอ อาร์ ริบ เนื่องจากริยาดมาเซเลสทำแฮนด์บอลไปก่อน ที่จะส่งบอลซุกก้นตาข่าย ขณะเดียวกันการแพ้ในเกมนี้ทำให้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะทำลายสถิติ หนึ่งร้อย แต้มของเรือใบสีฟ้าริบหรี่ลงไปด้วย แต่กระนั้นหากมองในแง่บวกอีก หก แมตช์ที่เหลือเจอร์เก้นคล็อปป์อาจจะส่งแข้งสำรองและดาวรุ่งลงไปสั่งสมประสบการณ์ และยังอาจใช้เป็นเกมสำหรับปรีซีซั่นในไปในตัวด้วย ภาพที่หนึ่ง ค่ำคืนที่อยากลืมของโกเมส แม้ว่านักเตะลิเวอร์พูลส่วนใหญ่จะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าขาดแรงกระตุ้นในการเล่นไปบ้างในแมตช์นี้ แต่หนึ่งในนักเตะทัพหงส์แดงที่เขารู้สึกว่าเขามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้ทีมต้องเสียประตูที่แรกกับประตูที่สองนั่นคือโจโกเมส เซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษ มักจะทำผลงานได้ดีเยี่ยมเวลาที่จับคู่เกมรับกับเฟอร์จิล ฟานได แต่สำหรับแมตช์ที่เอติฮัดสเตเดียมโกเมสจะต้องพบกับฝันร้ายที่อยากจะลืมเมื่อเขาโดนเล่นงานจากราฮิม สเตอร์ลิงที่เล่นงานเขาซะจนสะบักสะบอมหมดสภาพกองหลังแชมป์ลีก จังหวะที่เสียประตูแรกโกเมสโดนความสามารถเฉพาะตัวของสเตอร์ลิงเล่นงานจนต้องใช้มือดึงกระชาก และสุดท้ายก็เสียจุดโทษ จากนั้นก็ยังมาเจอทีเด็ดของเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษ จัดการลอกหนึ่งจังหวะ และซัดประตูลอดขาอีกต่างหาก งานนี้บอกเลยว่าโกเมสโดนเล่นงานอย่างหนักจนหมดสภาพจริงๆ สำหรับการคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ ทัพหงส์แดงอาจจะอยากย้อนกลับมาชมฤดูกาลแห่งความสำเร็จอีกครั้ง แต่สำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี คงไม่อยากย้อนกลับมาชมเกมที่เอติฮัดสเตเดียม เพราะนี่คือหนึ่งในแมตช์ที่เขาทำผลงานได้ย่ำแย่สุดๆ สอง แนวรุกแชมป์ขาดความเฉียบคม ต้องยอมรับว่าเกมนี้คล็อปหวังที่จะคว้าชัยชนะเพื่อเป็นการครองแชมป์ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เลือกผู้เล่นชุดใหญ่ นำโดยสามประสานมหากาฬโรเบโต ฟีร์มิโน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ และซาดิโอ มาเน่ แต่กว่ากลายเป็นว่าทั้งสามคนดันเกิดเหตุสนิมเกาะหน้าแข้งซะงั้น จะว่าไปแล้วแมตช์นี้ลิเวอร์พูลเริ่มต้นเกมได้อย่างสุดยอดและเหนือกว่าเจ้าบ้าน ที่สำคัญหงส์แดงสร้างโอกาสในการทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง และเกือบจะส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่าย โดยเฉพาะจังหวะของบังโมที่ซัดไปจนเสาบอลกระเด็นมาหามาเน่ แต่ดันจับบอลพลาด ซึ่งหากจังหวะนั้นเป็นประตูสถานการณ์ของแชมป์น่าจะเปลี่ยนแปลงไป เมื่อทำไม่ได้ก็เหมือนเป็นการมาจุดประกายความโหดของเรือใบสีฟ้า จากนั้นพวกเขาแสดงให้เห็นให้ลิเวอร์พูลได้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่เฉียบขาด และจังหวะสวนกลับที่สุดแสนน่ากลัว โดยเฉพาะความสามารถในการวางบอลและผ่านบอลของเควินเดอบรอยน์กับการวิ่งทะลุทะลวงของสเตอร์ลิงกับฟิลโฟเดน สำหรับจุดนี้คล็อปคงเห็นแล้วว่าทีมของเขายังมีปัญหาในการสู้กับแดนกลางที่ฝีเท้าจัดจ้าน ขณะเดียวกันแนวรับก็ยังไม่แข็งแกร่ง ดังนั้นในช่วงซัมเมอร์นี้นายใหญ่ชาวเยอรมันคงต้องมีการบ้านให้ต้องขบคิดในการกระโจนเข้าสู่ตลาดพ่อค้าแข้งเพื่อหาเซนเตอร์แบ็กกองกลางและหน้าเป้ามาร่วมทีม ไม่งั้นการป้องกันแชมป์ฤดูกาลหน้าคงรากเลือดแน่ๆ สาม สเตอร์ลิงจัดทีมเก่าได้สักที นับตั้งแต่ราฮิม สเตอร์ลิงตัดสินใจโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ เขาระเบิดฟอร์มสุดยอดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่สิ่งเดียวที่นักเตะยังคงผิดหวังก็คือการที่เล่นไม่ค่อยออกเมื่อต้องปะทะกับลิเวอร์พูลทีมเก่า ซึ่งเกมนี้นักเตะได้ปลดแอกสิ่งเหล่านี้ไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยอาจเป็นเพราะเกมนี้ไม่ได้มีความหมายในการลุ้นแชมป์ทำให้สเตอร์ลิงค่อนข้างจะเล่นอย่างผ่อนคลาย และปลดปล่อยฟอร์มอย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่เขาทำดูเหมือนจะเป็นผลดีให้กับเจ้าตัว เพราะในฤดูกาลหน้าจะต้องมีการปะทะอีกครั้ง งานนี้ดาวเตะเลือดผู้ดีคงไม่รู้สึกเกร็งอีกต่อไปแล้ว ตั้งแต่ต้นเกม สเตอร์ลิงโชว์สเต็ปเทพไล่บี้ขยี้แนวรับของลิเวอร์พูลอย่างหนัก โดยเฉพาะการเล่นงานโกเมสซะเสียทรง จนกระทั่งต้องเสียค่าโง่ทำให้หงส์แดงเสียจุดโทษ จากนั้นก็ยังโชว์การเล่นอย่างเข้าขากับโฟเดน ก่อนหลุดเข้าไปซัดลอดขาโกเมส สเตอร์ลิงซัดประตูแรกจาก เก้า เกมที่ปะทะกับสโมสรเก่าของเขา ฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมปีกความเร็วสูงทีมชาติอังกฤษถึงแสดงอาการแฮปปี้แบบไม่เกรงใจเพื่อนร่วมสังกัดเดิม เพราะนี่เหมือนการยกภูเขาออกจากอก และเป็นการปลดปล่อยความเครียดออกสักที สี่ เดอบรอยน์โชว์คลาส เดวิน เดอบรอยน์ จัดการส่งบอลเข้าไปซุกตะข่าย เป็นการเบิกประตูแรกให้กับเรือใบสีฟ้า และถือเป็นจุดสำคัญในการสร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูล เพราะนั่นหมายความว่าทีมเยือนจำเป็นจะต้องบุกเปิดเกม หวัง หากหวังที่จะได้แต้มในแมตช์นี้ แต่กลายเป็นการเปิดช่องให้เจ้าบ้านสวนกลับเป็นว่าเล่น ศักยภาพของจอมทัพทีมชาติเบลเยียมสุดยอดเกินบรรยาย โดยเขาทำหน้าที่เป็นเพลย์เมคเกอร์ได้อย่างไม่มีที่ติ รู้ว่าต้องวิ่งไปตำแหน่งตรงไหน เปิดบอลอย่างแม่นยำ และมีสายตาเฉียบคมในการผ่านบอล โดยเดอบรอยน์โชว์การแอสซิสต์อย่างเหนือชั้นให้โฟเดนซัดก่อนหมดครึ่งแรก ครึ่งหลังยังมีอีกหลายครั้งที่เดอบรอยน์สร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม แต่ดันยิงทิ้งยิงขว้างจนกระทั่งมาถึงจังหวะที่ได้ประตูนำขาด สี่ศูนย์ เมื่อเขาผ่านบอลให้สเตอร์ลิงก่อนที่จะยิงไปโดน อเล็กซ์ อ็อกเลต แชมเบอร์เลน สกัดเข้าประตูตัวเอง ที่สำคัญจุดโทษของเดอบรอยน์ทำให้เขาสร้างสถิติยิงจุดโทษ สี่ ลูกเป็นประตูหมด ขณะเดียวกันยังพลาดจุดสำคัญแค่ครั้งเดียวนับตั้งแต่ที่เล่นให้แมนซิตี้เมื่อปี สองพันสิบหก นอกจากนี้ยังแอสซิสต์ไปแล้ว สิบเจ็ด ครั้งในซีซั่นนี้ทำให้ทำสถิติเทียบเท่าเชสฟาเบกัส แต่กระนั้นเจ้าตัวยังมีโอกาสสร้างสถิติใหม่เพราะยังเหลืออีกหลายเกมให้ลงเล่นในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ห้า เป้าหมายทำคะแนนทะลุร้อยแต้มยากลำบาก หนึ่งในแรงกระตุ้นของลิเวอร์พูลในแมตช์นี้คือการตั้งเป้าที่จะจบฤดูกาลด้วยการทำลายสถิติของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเก็บให้ได้เกิน หนึ่งร้อย คะแนน อย่างไรก็ตามความคาดหวังพวกเขา ในเวลานี้เหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาเมื่อโดนเรือใบสีฟ้ายำใหญ่ในเกมล่าสุด หลังจากจบเกมกับแมนซิตี้ทำให้ตอนนี้เหลือเกมลงเล่นเพียงแค่ หก แมตช์เท่ากับ สิบแปด คะแนน และปัจจุบันหงส์แดงมี แปดสิบหก คะแนน ดังนั้นพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้หมดนั่นหมายความว่าจะทำให้ได้ หนึ่งร้อยสี่ แต้ม ซึ่งแซงหน้าแมนซิตี้ที่เคยเก็บได้ หนึ่งร้อย คะแนนในซีซั่น สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด อย่างไรก็ตาม พวกเขายังมีแรงกระตุ้นอยู่หรือเปล่า แน่นอนว่าหลังจากนี้ไปมีความเป็นไปได้ที่คล็อปจะหันมาใช้โรเตชั่น และปล่อยให้บรรดานักเตะดาวตุ้ง อนาคตไกลอย่างเคอร์ติสโจน ฮาวิเอเลียต และเนโกวิลเลียม รวมไปถึงนักเตะสำรองอย่างอดัม ลันลาน่า ทาคุมิ มินามิโนะ หรือนาบีเกอิต้าเป็นต้นได้ลงสนามมากขึ้น เพราะจะทำให้พวกเขาได้รับเหรียญแชมป์ลีก นอกจากนี้นายใหญ่ชาวเยอรมัน อาจจะมองว่า หก เกมที่เหลืออยู่เปรียบเสมือนการเล่นเกมพรีซีซั่นไปในตัวด้วย ฉะนั้นเกมพบอาร์เซนอลและเชลซีอาจจะมีความเป็นไปได้ ที่จะได้เห็นการทดลองทั้งเกมรับและเกมรุก ฉะนั้นโอกาสที่จะทำลายสถิติ หนึ่งร้อย แต้มของแมนซิตี้น่าจะริบหรี่เต็มทน ขอบคุณคุณทอมเม้งนะครับ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ แอทสยามสปอร์ตนะครับ ไลน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณสยามสปอร์ตสำหรับบทความและเนื้อหานะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ